เฉพาะผู้ใหญ่นะครับก็ยานิดพิมพ์แดงนะครับผู้ใหญ่บ้านโป่งช้าง การแข่งขันสองในสามนะครับซึ่ง ชักเกยอร์ครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับก็จะสลับ
นักกีฬาถ่ายภาพร่วมกันทั้งสองทีมด้วยนะคะ
ทั้งสองทีมถ่ายภาพร่วมกันครับ
นักกีฬาของตำบลเก่ายะดีนำทีมโดยท่านนายกชัยการพัฒนากรในไทยน้อยนะคะท่านรองนายกค่ะท่านนฤดีกลมกล่อมท่านปวินาสมวงศ์ผู้อำนวยการกองการศึกษานะคะและท่านรัฐการสีม่วงท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเก่ายะดีค่ะ นักกีฬาสิบท่านประกอบไปด้วยเด็กชายโตนะคะเด็กชายเฟิร์สนะคะเด็กชายป้านเด็กชายเอ็มและเด็กชายโจ้นะคะเด็กหญิงฝุ่นเด็กหญิงโอเด็กหญิงติ๊กเด็กหญิงเจี๊ยบและเด็กหญิงคิกค่ะ
ค่ะสำหรับนักกีฬาบ้านหนองพีพ่วนโป่งช้างนะคะ ขนาดนั้นนี่นะล่ะคู่จำซื้อมาได้ ค่ะหนึ่งอองนายนะคะสองนงนุชนะคะสามอนันต์สี่ สุภมาศนะคะห้าอุ้มสุภาพรนะคะหกสราวุธเจ็ดนายชาญแปดกัลยาเก้าใบเตยอาสยาม ทศวรรษและสุดท้ายนงนุชนะคะ สำหรับนักกีฬาบ้านหนองพีพ่วนโป่งช้างค่ะ
อ่ะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับระหว่าง
ฝั่งนู้นขยับ
อบตกับหนองเพื่อนโป่งช้าง
ขยับมาอีก
อ่า ตอนนี้มันทอกันว่าเช็คเช็คก่อนเช็คก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าท่านี้คือสิบคนหนึ่งสองสาม สี่ห้ามันคือสิบเอ็ด อ่าเบื้องไหนดีนะเบื้องไหนดีนะอบต หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเอามันคือบ่ทอกัน นะ คือต่อให้เนี่ย บัวแม่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเอ็ดเอาพร้อม เออ เอาได้ที่ เอาได้ที่ครับความสัมพันธ์อบต ครับ โป่งใจเอาบอกว่าจะตึงตึงตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนโป่งใจโป่งวันโป่งใจเอออบต อบตโป่งใจโป่งวันโป่งใจโป่งวันโป่งใจอบตอบตตึ วันโป่งช้างไม่ว่า ปล่อยวิวันโป่งช้างตึงไว้ก่อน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 เอาเออเรียบร้อย อันนี้ขั้นที่หนึ่งต่อให้อบตก่อนเดี๋ยวอันนี้ต่อให้
เสร็จแล้วครับสลับฝั่ง
มันมันต้องสามเที่ยวผู้นี้
สลับฝั่งครับเชิญทีมอบตมาฝั่งนี้ครับ
อาจารย์
ที่สอง
อบตนะกองเชียร์ที่ไหนก็อยู่ใกล้แต่แลนก็ไปดึงซอยกันบึ้มบึ้มกันในแม่บึ้งอ่ะมันบ่แมนตัวคักตัวคัก ว่าหยอกเด้อว่าหยอกเด้ออย่าเชียดเด้อ เออเอาเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนเออเปลี่ยนแดนบาด ให้อบตไปอยู่ทางด้านทิศตะวันตก หนองวิมลโป่งช้างไปอยู่ทางด้านแดนทิศตะวันออกเออได้ที่ได้ที่ เอ้ยอบตกับไปเชี่ยไกลเกินไป บัดไหนบัดไหนแลนเข้าไปข้าวเดียวกันแลนเข้าไปมันแมนบอมันเป็นตัวพูดมาได้ดิบัดเนี่ย น้อยวันโป่งช้างคือมามีผู้ไปเชี่ยใกล้ๆใช่ไหม โอ้ย เออถอยออกมาถอยออกมาแห่งเสียสีคือกัดแลนเข้าไปสองเทียวสามเทียวจำไม่ได้เลย โอ้โห ท่านหลวงพ่อ หลวงพ่อตาลครับบ้านหนองอีพวนบอกว่าอาชีพหนองอีพวนหนึ่งพันบาทขันชนะเด้อ เฉพาะขันชนะขันชนะเออขันว่าชนะเนี่ยตัวไผ่ตัวมัน โอ้ยเดี๋ยวบางคุณก็แตกต่างกันหลายเลยเนาะเออ ท่านนี่หนึ่งสองสามเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบอ้าว เออ อาเสียบอย่าพันมือนะครับเสียบอย่าพันมือมันมันมันบอดี เริ่มครับเอาตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนเดี๋ยวเริ่มมาจันเริ่มมาจันตึงไว้ก่อนมามาต่อมามาต่อมาอยู่วัดมือจันว้ายล้มแล้วล้มแล้วเอาไปเป็นไรดึงขึ้นฟ้าวลุกฟ้าวลุกฟ้าวลุกโอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยมาอีกอ่ะโอ้ย